Artarai ครับมารอที่จุดนัดพบนะครับ เราเช่ารถผ่าน trip dot com เขาบอกให้มาที่ เอส สอง นะ Terminal หนึ่งที่ เอส สอง แล้วก็มาเลนที่ สาม ก็คือ ก่อนข้ามทางม้าลายนะเป็นเลนที่ หนึ่ง เลนที่ สอง แล้วก็เลนที่ สาม แล้วเราก็ถ่ายรูปนี้ไป เดี๋ยวเขาจะพาเราไปรับรถที่จุดจุดจุดออฟฟิศเขาอะแล้วเดี๋ยวอย่างนั้นเราก็ค่อยไปกันต่อ บริษัทรถเช่านี่เพิ่งรู้ว่าคนจีน manage ทั้งหมดเลยทำไมมันถูกนี่ เออให้เจ้าหน้าที่เติมให้ น้ำมันวันนี้แดงร้อยเจ็ดเก้าให้เจ้าหน้าที่ช่วยเติมครับ เราจ่ายเป็นเงินสดนี่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เราก็ยังแก้เรื่องนี้ไม่ได้นะ การเติมน้ำมันเราให้เจ้าหน้าที่เติมง่ายสุด เราอาจจะถนัดแบบนี้ <laughs> นี่ครับสี่เก้าสองศูนย์
じゃあこちらすいません。はい、ありがとうございます。
ง่ายดีเรียบร้อยโอเค โอเคห้องน้ำนะครับ เข้ามาเป็นแบบนี้นะ ห้องน้ำที่ญี่ปุ่น สะอาดด้วยนะดูดิ มีที่วางของเด็กเลยด้วย ของผู้หญิง โอเคเลยนะ นี่เราอยู่เมืองโอดาวาระนะ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปฮาโกเน่กันไปไปเจอ เรามาเติมใกล้นาริตะเลยนะครับร้อยเก้าหกนะโหดมากก็ไม่เป็นไรให้เจ้าหน้าที่เติมไป จะได้เสร็จ เติมไป สี่พันสี่ร้อย นะครับนี่ ค่าน้ำมันญี่ปุ่นเราว่าถูกนะ เราเติมไปสองครั้งเนี่ย ไม่ถึง สองพัน เลยขับมา เก้าร้อยกว่าโล โอเคครับ ประมาณ ขอบ่นที่จอดรถนิดนึง เรามาจอดแต่สี่โมงสามสิบหกออกเกือบสี่ทุ่ม เราโดนไป สี่พันเจ็ดสิบ เยน คิดเป็นเงินบ้านเราก็คือเกือบ เก้าร้อย บาท โหดมากครับ ญี่ปุ่น ค่าเช่ารถ <laughs> หกร้อย ต่อวัน ที่จอดรถแค่เนี่ย แค่ section นี้อย่างเดียวนะ โดนไป เก้าร้อย แต่วันนี้เราโดนมาตั้งแต่เช้าละ ก็เที่ยวญี่ปุ่นครับ ถ้าอยากสบายก็ขับรถเนาะ แต่ค่าที่มันแพงคือค่าที่จอดรถกับค่าทางด่วนเนาะ ค่าเช่ารถไม่ค่อยแพงหรอก น้ำมันก็ไม่แพง อ่ะปะ ไปกันต่อ ค่าทางด่วนนะครับนี่รายการที่เราใช้ คิดเป็นเงินค่าทางด่วนทั้งหมด สี่พันหก ไม่ธรรมดานะใช้หกวัน ตกวันละเจ็ดแปดร้อย เยอะสุดเนี่ยคือวันที่ไปนิโก้เนี่ยแหละ ค่าทางด่วนก็คือ หกเดือนเจ็ดก็เยอะนะ นี่เขา print report ให้นี่เดี๋ยวไปดู โอเคอ่ะ อยู่บนรถตู้นะครับเพื่อจะไปที่นาริตะ airport นะครับมีบริการ shuttle bus นะครับอันนี้เป็นบริษัทเช่ารถของจีนนะ เราเช่ารถหกวัน ห้าพันห้าร้อย บาททางด่วน สี่พันหกร้อย ก็มาเบ็ดเสร็จลงจ้งหมื่นหนึ่ง น้ำมันเติมมา สองพัน หมื่นสอง เดี๋ยวไปบวกค่าที่จอดรถนะ หกวันก็เฉลี่ยตกวันละ สองพัน ถึง สามพัน คุ้มไหมก็ก็อาจจะคุ้มนะเพราะไปต่างจังหวัดมาสองที่โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปสนามบินกัน